อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาชาวราศีธนูพิมพ์คำถามมาเลย
ค่ะ
อืม
ชาวราศีธนูนะคะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาถึง ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ
โอเคธนูนะ ตั้งจิตไปพร้อมกัน เข้าสู่วาเลนไทน์แล้วหลายๆคนก็คงจะไป enjoy หรือไม่ก็ น่าขอให้ได้เจอเนื้อคู่แล้วกันนะใครโสดเนี่ย ราศีธนูเหนื่อยนะ เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยสุดๆอิจฉาริษยาไม่พอปัญหารอบด้านอีกเอาเข้าไป เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆยอมเลย แต่คุณร้องเรียนหรือได้รับความยุติธรรม ได้แน่นอน ความยุติธรรมย่อมเกิดขึ้นเสมอ ใช้คำนี้เลยแต่โดนแน่ๆนะ The Devil ขึ้นเนี่ย รักซ้อนซ่อนชูก็ได้รักสามเศร้าก็เกิดขึ้นได้อบายมุขหวยหุ้นการสาระไปสีมาครบเลยคำว่า dark side เหนื่อยไหมโอ้พี่จิกเป็นน่าสงสารนะพี่จิกเหนื่อย เหนื่อยแบบว่าไม่รู้จะยังเหนื่อยยังไงละ ใส่แฮชแท็กไปเลยไม่ใช่สิพี่จิกธนูธนูใส่แฮชแท็กเลย
ธนู
ชีวิตมันไม่ง่ายสำหรับเดือนกุมภา ใช้คำนี้เลย ชีวิตไม่ง่ายสำหรับเดือนกุมภา ธนูนะ การเงินก็ไม่จบมีปัญหาเรื่องการเงินอีกธนูนะเหนื่อยอีก คือมันโดนทุกอย่างหมดเลย เออแต่ก็ต้องเจ็บก่อนแล้วค่อยถึงดี
แล้วก็ค่อยถึงดี
ไม่มีคำว่าดีเลยใช้คำนี้ ต้องเจ็บก่อนแล้วค่อยถึงดีอ่ะธนูเรามาดูกันว่าคำถามอะไรบ้าง
มีคำถามจากรายการนะคะว่าจะขายที่ดินได้ไหม
อืมนึกถึงที่ทางนะช่วงนี้คนอยากขายที่ดินกันเยอะนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ ได้แบบฉิวเฉียด คิดว่าจะไม่ได้เกือบจะไม่รอดเกือบจะตกลงกันไม่ได้สุดท้ายก็ได้
ก็ได้
ได้นะยินดีด้วยครับแต่อาจจะได้เงินแบบแบบเหนื่อยนิดนึงมันอาจจะไม่สมน้ำสมเนื้อที่เราคาดแต่ได้แน่นอนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับราศีธนูท่านนี้ นะ
ค่ะ แล้วก็มีส่วนเรื่อง อ่า เรื่องของการงานกับการเงินว่าอ่า
โอเค
จะเกิดอะไรขึ้นไหมในเดือนนี้ค่ะ
โอเค นึกถึงเรื่องการงานก่อนนะเป็นไงบ้างธนู อืม การงานจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานและเรื่อง business โดยเฉพาะด้วย จะทำออกมาได้ค่อนข้างดี คิดหลายอย่างหลายๆสิ่ง รวมทั้งคำว่าต่างประเทศต่างชาติอาจจะดีลงานต่างชาติต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ คิดไม่ตกกังวลใจมีความลังเลใจอะไรบางอย่างด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผม เมื่อกี้เรื่องการงานเงิน
ต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน
ดี ดี ไม่ต้องกังวล ทำงานหาเงินได้สำเร็จด้วย ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ ใช้คำนี้ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ
ของชาวราศีธนู
โดยรวม ชาวราศีธนูก็ถือว่าดี แต่ก็เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยหลาย หลายเรื่อง ก็กว่าจะดีอ่ะ ก็ต้องเหนื่อยแบบสุดๆอ่ะ นะ เหนื่อยหลายเรื่องแต่ก็ยังสำเร็จนะครับ
ใช่
อ่ะ ก็ติดตามกันได้ช่องส่องทะลุฟ้า
รู้ฟ้า
นะครับ แล้วก็
ถ้าใครอยากจะดูส่วนตัวกับ Dr Thames ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นทางหน้าจอ แล้วก็มีทาง Official Line นะคะ TikTok อ่า Facebook และไอจี
ไอจีช่อง YouTube นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Happy Valentine ทุกท่านนะครับชาวราศีธนูด้วยเช่นกัน
ค่ะ ธนู
ขอให้มีความสุขแล้วกันนะ